พร้อมยังข้าว
พร้อมแล้วครับ
เรื่องนี้มายังไม่ได้บอกปานะ แล้วหนูก็น่าจะให้ต้องให้พี่เต้เลี้ยงเยอะขึ้น เพราะว่า ม้ามีแฟนใหม่แล้ว
มา
หืม อ่ะยู
มีน้องในแก๊งผม4 คนมาปรึกษาผมครับ ก็เลยมีเรื่องอยากจะบอกบอสครับ นินไอ้ซันชายพุทธเอามาเลย
อะไรวะ
เรื่องที่มึงปรึกษากูอะ
บอสเดี๋ยวให้พี่ซันพูดนะครับ
ว่ามา
ผมไม่กล้าพูดเท่าไหร่
แบบที่มึงพูดกับกูอะเมื่อกี้เลย ตอนก่อนบอสมาเอาแบบนั้นเลยก็ได้
คือว่ามันมีปัญหานิดหน่อยครับ
เรื่อง
เรื่องครอบครัวผมครับ คือเขาอยู่ต่างประเทศครับ
แล้ว
เขาอยากดึงตัวพวกผมไปอ่ะ ผมกับนินจาครับ แล้วก็ผมว่าจะเอาเพื่อนผมไปด้วยไอ้พุทโธอะ
อ๋อฮะ
ใช่ครับ จะเอาไปช่วยครอบครัวก่อน
เมื่อไหร่กลับมา หรือว่าจะไปถาวร
น่าจะไปถาวรเลยครับ
เกิดอะไรขึ้น
โดนกดนะครับ แล้วก็ผมก็ปรึกษาพี่อยู่แล้วว่าวันนี้ตอนเย็นผมไปคุยกับพี่อยู่ครับว่าแบบผมจะขอออกนะพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครอบครัวมีกี่คน
10 กว่าคนครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ต่างประเทศนะครับบอส
แล้วทำไมถึงโดนกดวะ
เขาไม่ไหวไงบอส
ทำไมไม่เห็นมีใครมากดกูบ้างเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่นั้นคนละที่กันบอส
กูอยู่ที่ไหนก็ไม่กดนะ ใครกด
ผมก็ไม่รู้จักแก๊งนั้นเหมือนกันอะเขาแค่บอกผมมา ผมก็เลยบอกว่าบอกพี่อยู่ว่าเดี๋ยวผมกับเพื่อนจะขอไปก่อนครับ เพราะว่า Haram ก็ไฟแข่งอยู่แล้วเห็นชนะเกือบทุกไฟเลยครับ
อือฮึ
ก็ตึงกันทุกคนนะครับ ผมก็เลยแบบจะขอพักไปก่อนได้ไหมครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปครับ พอคุยกับไอ้นินจาแล้วแบบคิดกันก็เลยต้องไปก่อนครับ
แล้วจะใครจะทำหน้าที่แทนมึง
ต้องหาบอสคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ครับบอส
มึงรู้ใช่ป่ะว่ากูไม่ได้มอบหน้าที่ให้ใครง่าย
รู้ครับ เรื่องนี้ผมต้องขอโทษด้วยบอสมันครอบครัวมันโดนนะครับบอส
ๆ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวกูไปช่วยถ้างั้นอะแต่ถ้ามึงอยู่กับกูแล้วมึงต้องเจอปัญหา กูก็ต้องไปช่วยมึงไหม ถูกปะ
ครับครับ
ใครมันจะอยากให้พวกมึงเป็นอย่างนี้
ครับบอสขอบคุณมากครับ
ครอบครัวมึงก็เหมือนครอบครัวพวกเรานั่นแหละเหมือนกันเว้ย
พี่ซันพี่พุทธพี่นิน พวกเราอยู่ด้วยกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเว้ยพี่ มีอะไรก็ช่วยกัน มีอะไรก็คุยกันได้พี่ชาย
แล้วบอสจะไม่ดูแลที่นี่เหรอครับ
กูอยู่ได้หมดอะอยู่ทุกที่อะแค่พวกมึงต้องสบายอะแค่นั้นแหละ กูอยู่ได้หมดอะถ้าอยู่กับครอบครัวกูอยู่ที่ไหนก็ได้
ผมขอถามอะไรน้องๆก่อนได้ไหมครับ ถ้า บอสไปพวกมึงจะไปกันปะ
ไป
ไป
บอสไปไหนกูตามบอส
ใช่ผมตามบอสไปหมด
สัญญาไว้ยังชีพแล้วอ่ะ
ผมเลือกแล้วอ่ะ
พูดแล้วนะ
ใช่พูดแล้ว
ไปไหนไปกันอ่ะ
ใครลำบากแล้วก็ต้องช่วยกัน
ครอบครัวไอ้เหี้ย
ใช่
จะทิ้งครอบครัวทำไมอ่ะ
แต่มึงก็ต้องทิ้งตรงนี้นะเว้ย
ก็รู้ไง
โอเค กูไม่ยอมให้ใครมากดครอบครัวของเราเว้ย
กูไม่ได้สนหรอกว่ามันต้องสร้างใหม่อีกกี่รอบอะกูสนคนข้างๆกูมากกว่าว่าพร้อมจะสร้างไปกับกูหรือเปล่า ในวันที่ต้องเซตศูนย์ใหม่ กูสนใจคนข้างๆกูมากกว่า เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่ใช่ปัญหาหรอก อยู่ที่ว่ามันจะมีคนที่พร้อมจะอยู่กับเราไหม ตรงนี้มันคือประเด็นหลัก ในวันที่มึงเจอปัญหา มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่แบบกูต้องเจออะไรด้วย
ครับบอส
แต่ผมก็เกรงใจบอสนะครับ
ใช่ครับเพราะผมเกรงใจบอสนะบอสไม่อยากให้บอสมันลำบากด้วยครับ
มึงลืมทุกอย่างที่บอสเคยพูดเหรอวะ
ไม่เคยลืมครับ
กินข้าวกินด้วยกันอาบน้ำอาบด้วยกันนอนโรงพยาบาลก็นอนด้วยกัน
จำได้
มึงจำได้อะเนี่ยสิ่งที่บอสมอบให้มึงเว้ยมึงโดนกดเขาก็โดนกับมึงสบายเขาก็สบายกับมึงทำไว้
ผมขอโทษครับบอสบอสจะให้อภัยผมไหม
เรื่อง
สุขสันต์วันโกหกครับ
สุขสันต์วันโกหกครับบอส
ไอ้เหี้ย เลน
ไอ้สัสแม่งเล่นกูไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยครับเอาแม่งเลย
นี่แหละดีกูนั่งแค่นั้นแหละกูนั่ง
ใช่ไหม
แล้วกูโดน
ใช่ไหม
แล้วกูโดน
ใช่ไหมเตรียมหมอมาหาเลยไอ้เหี้ยกูก็เป็นห่วง
รู้กันสี่คนไม่เกี่ยวกูกูก็ไม่รู้ รู้เรื่องจริง
ผู้จัดฉาก
เรียกหมอรอเลย
เอาจริงกูรู้ว่าเรื่องจริง
กูก็เป็นห่วงไอ้สัตว์แม่ง
ถอยดิพุ่งถอยกันดิ
และไอ้พุทธโดนคนเดียว
ไม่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 เอาไม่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 เอาไม่ไม่ไม่อย่าตีกูอย่าตีกูไม่เอา
ไอ้ธรรมะตีกู
กูคิดว่าเรื่องจริง
ไม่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 
ไอ้เหี้ยกูก็คิดว่าเรื่องจริงไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยเลย
คือเนี่ยผม คือผมพร้อม
แล้วกูเกี่ยวอะไรอ่ะคนนึงแล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
กูคิดว่าเรื่องจริงไอ้เหี้ย
ไม่กูต้องถามคำเดียวกูเกี่ยวอะไร
คือเมื่อกี้กูจะไปเก็บกระเป๋าแล้วนะ ไอ้สัตว์
เมื่อกี้ผมพร้อมบินแล้วเมื่อกี้
พร้อมเลยพร้อม
เมื่อกี้
เรียกหมอเลย
ผมกำลัง
ถ้ามันไม่เลยเถิดอ่ะจะบอกให้ถ้ามันไม่เลยเถิดอ่ะเกือบถึงคิวอายุละแม่งเลยเถิดซะงั้นไม่ได้พูดเลย
เคยไปฟังหน่อย
แม่งเลย
เอพิวฟูเดย์เฉยเลย
ยูไม่ได้พูด
โดนหนักกว่านี้ก็ได้นะพี่
ยูไม่ได้พูดเลย
ป้าอาจจะโดนหนักกว่านี้ก็ได้ถ้าหนูไม่ตีป้า
พี่บอกว่าตัดจบตัดจบ
ตัดจบ
กูดูก็ดูดิมันเลยเถิดไปขนาดนั้นนะให้กูตัดจบได้ไหมเรา
ผมก็ไม่คิดว่าบอลจะตามไปซะหน่อย
กูจะไม่ตามไปได้ไงล่ะไอ้เหี้ยมึงเจอเรื่องกันอย่างนี้ไอ้สัตว์
ผมไม่รู้จะมาเวแบบนี้ไง
กูก็ไม่รู้ว่าจะไปเวไหนไอ้สัตว์แม่ง
บอส
ผมแถสุดแล้วพี่
คือสองคนนี้มันหลอกผมมาก่อนไอ้สามคนนี้มันหลอกผมมาก่อนครับ
ไม่แต่มึงก็หลอกบอสต่อ
พี่ยูบอกว่าความรู้สึกแบบนี้ต้องฝากบอสด้วยครับ
แผนในสุดครับแผนในสุด
ผมรักบอสแน่ผมรักบอสแน่ผมอยากแผ่ความ
ไอแบ็คไม่เกี่ยว
ให้
บอสไอแบ็คไม่เกี่ยวนะ
แผนในสุดครับแผนในสุด
แผนในสุดครับบอส
มันทำผมร้องไห้ไอ้สามตัวเนี่ย
พวกนี้แบ็คไม่เกี่ยวนะ
แผนในสุด
ใช่แบ็คมึงไม่เกี่ยวแต่มึงตีกู ไม่เกี่ยวเลยแต่ตีกูตาย
ชีวิตแก๊งเราแม่งสงบสุขชิบหายละ
ฟ้าจะตีแก๊งไหนต่อ
รอลุ้นนะลูก
แก๊งหนูยก ยังไม่ทันตีใครเลยแก๊งยก
พร้อมยังข้าว
พร้อมแล้วครับ
เรื่องนี้มายังไม่ได้บอกปานะ แล้วหนูก็น่าจะให้ต้องให้พี่เต้เลี้ยงเยอะขึ้น เพราะว่า ม้ามีแฟนใหม่แล้ว
มา
หืม
จริงพัดลมใหม่เหรอ
ใช่ม้ากำลังจะแต่งงานกับคนใหม่
มา ทำไมมาจะแต่งงานกับคนใหม่อะ
ถามเต้ดูดิ
ก็หลายๆอย่างอ่ะถูกสเปคมาแล้วก็เขาดูแลมาได้เขามีเวลาให้ด้วย
ป้าไม่ ป้าไม่มีเวลาหรอ
ป้าไม่มีเวลาให้ม้าแล้วก็คนนั้นเขาทั้งเรียกม้าทั้งพี่เรียกทั้งแม่เรียกทั้งเมียค่ะเมียขาม้าก็เลยหลง
อืมทำไมอ่ะ
พี่ก็ถูกใจเขาอยู่นะตอนพี่เจอแบบเขาดีมากเลยเขาแบบ
ป้า
perfect อะอยู่กับม้าได้อะ
ไม่ คนที่ perfect ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีหรือเปล่า
เขาก็ไม่ได้บอกเขาเป็นคนดีเขาบอกว่าอยู่ที่ตัว หนูเลยว่าจะมองไงแล้วพี่ก็มองเขามานานแล้วแล้วก็เห็นว่าโอเคเขาอยู่กับม้าได้แน่เพราะเขาท้ายเดียวกับม้า
แล้วป้าไม่ดีหรอพี่ถึงจะ
อ่ะก็ดีแต่เรื่องเวลามาเขาอยากให้คนแบบใส่ใจอยู่ด้วยตลอดแล้วแบบคนนี้เขาตอบตรงสเปคไงเขาตรงสเปคมาเลยอะแบบสเต็กเลยอะ
มันเรื่องเวลามันก็คุยกันได้หรือเปล่ามันก็ต้องคุยกันก่อนมันก็ต้องปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า
ขนาดเวลาคุยป้ายังไม่มีเลยลูก ป้าจะคุยเวลาไหน
ป้าป้าพูดเล่น story จบไงมา
ป้าไม่ได้บอกฝันดีมา3-4 วันแล้วนะ
ไม่เจอเลย
ป้าไม่ดูมาไม่
story จบก็ไม่เจอเลย
ป้าเขาพักเรื่องครอบครัวนะครับครอบครัวคุณย่าเขาไปแล้ว
แหละช่วงที่มาเสียใจมีคนทำให้มายิ้มได้ดิเข้า
แต่ป้าก็เสียใจเหมือนกันไง
แล้วทำไมเรื่องนี้ทำไมหนูถึงไม่บอกม้าเห็นป่ะป้าก็ยังเลือกที่จะไม่บอกม้าเลยเห็นไหมเรื่องคุณย่าอะไรเนี่ย
โอ้โห
ป้าไม่อยากพูดป้าก็ไม่ได้บอกหนูแต่หนู รู้เพราะว่าหนูไปทักเขา
อ่านข่าวเหรอ
ไม่ครับหนูทักเขาแล้วเขาไม่ตอบครับแบบคุณย่าไม่ตอบหนูเลยแล้วก็มีคนมาเล่าให้ฟังว่าป๊ากับคุณย่าจะย้ายประเทศก็เลยพอเดาได้นะครับเพราะว่า story ล่าสุดมันค่อนข้างรุนแรง
นั่นแหละเข้าต้องเข้าใจว่าช่วงม้าเขาดาวดาวช่วงม้าเขารู้สึกแย่มีคนเข้ามาเติมเต็มณตรงนั้นแทนป๊ามันเลยทำให้ม้าเขารู้สึกแบบถูกใจคนนั้นไปแล้วอะ
ป๊าก็เดาเหมือนกัน ถ้าป๊ารู้ป๊าจะต้องเสียใจมากแน่ๆเลย
ม้ามีแล้วอ่ะลูกสองคนเลยอ่ะ
อืม
มันมีสองคนเลยเหรอ
ใช่เขาเป็นแฝดกัน
แล้วป๊า
ม้าว่าจะแต่งงานพร้อมกันเลยสองคน
มาจะทิ้งป๊าเหรอ
ไม่ทิ้งป้าก็คนแรกไงคนที่เหลือก็อีกสองคนไงลูก ใช่ไหม
คนแรกผ่านไปคน
ป๊า
ใช่
สองคนสามก็ค่อยผ่านมา
ค่อยๆผ่านมาใช่เออม้าจะแต่งงานให้ครบแล้วรอบที่แล้วแต่งกับป้าใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็จะแต่งคู่กันอีกสองคนไปเลยเป็นไง
ใช่ นี่ข้าวดูหลังเสื้อพี่มันเขียนว่าอะไร
Haram ไง
ได้รู้จักรู้ความหมายของ Haram หรือยัง
Haram ก็คือครอบครัวไม่ใช่เหรอ
ม้าจะเปิดฮาเลมไงล่ะ
ทุกคนต้องอยู่ด้วยกันได้ลูกทุกคนต้องอยู่กันแบบสันตินั่นคือสโลแกนที่มาตั้งไว้แต่ป๊าลืมถาม
ถ้า แต่ถ้าเขามาหนูตีเขาได้ไหม
ก็เรียกเขาว่าป๊าไม่หนูตีเขาไม่ได้หนูเรียกเขาว่าป๊าทั้งสองคน
เอาเรียกเขาว่าป๊าเหรอ
ใช่สามคน
สามคนด้วยเหรอมันต้องสอง
หนูไม่เคยฟังเหรอรักที่วาดไว้เธอยังจำมันได้ไหม
บางมันเหี้ยบางมันล่าย
บางมันไล่เห็นปะ
แต่คงเข้าใจใช่ไหมอะเข้าใจปะ
เออ เห็นปะลูก
ไม่เข้าใจอ่ะ
เนี่ยบางไนท์ไม่รู้จักเหรอแบบแต่งงานกันหลายๆคนเนี่ยแหละคติประจำใจบายบางไนท์ฮาเลมแก๊ง
มันมีแค่ป๊าไม่ได้เหรอ
ก็มีป๊าไง มันก็มีแค่ป๊าแต่ส่วนที่เหลือก็อีกส่วนหนึ่งไงลูก คนละส่วนกันลูก
ป๊ารักมามากเลยนะ
ม้าก็รักป๊ามากเลย แต่ม้าอยากให้ป๊ามีเพื่อนเล่นไง
ไม่อยากให้
แต่ป๊าเหงา
ถ้า ป๊าไม่เหงา ป๊ามีหมามีหนูมีพี่เต้มีหมาแล้ว
ไม่พอหมาบอกไม่พอ
ไม่พอหรอยังไม่พอ
ไม่พอเหรอ
ใช่
อยากได้แบบ24 ชั่วโมงไปเวลานี้แบบคนนี้ไม่อยู่ก็มีอีกคนหนึ่งมาอะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่มาเราต้องการ
หนูเครียดมากเลยตอนนี้
หรือวันละคนก็ได้อะไรเงี้ย
<laughs>
หนูเครียดจน95แล้ว
ที่ทำไมอ่ะลูก
มียาแก้เครียดไหมเรา
ก็จะได้มีคนช่วยหนูไงช่วยแบบช่วยอยู่กับหนูเงี้ยม้าไม่ว่างเงี้ย
สมองจะระเบิดงั้นเหรอ
ป๊าอีกสองคนก็ช่วยดูแลหนูนะป๊าไม่ว่าง
ใช่ ไม่
ก็จะมีคนอีกสองคนช่วยพี่เต้ก็ไม่ว่างเห็นไหมมาก็ทำเพื่อหนูทางนั้นเลยลูก
ไม่เป็นไรหนูอยู่คนเดียวได้หนูอยู่ได้ครับ
ไม่ได้หนูจะอยู่ได้ยังไงหนูโตขึ้นโตเป็นสาวขึ้นทุกวัน
ถูก
หนูเลี้ยงตัวเองได้ครับ
ไม่ได้เนี่ยม้าเนี่ยหาคนเลี้ยงหนูด้วย
ไม่เอาหนูไม่อยากได้คนเดียวแล้ว
เขาตกลงแต่งงานไปแล้ววะดี
เออมาตกลงแต่งงานกับเขาไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะถ้าหนูล้มตรงเนี้ยเดี๋ยวแฟนม้าจะมาเลยเนี่ยใช่เดี๋ยวแฟนม้าจะมาเลยเนี่ยคนที่จะแต่งงานกันจะมา
ไม่ต้องกลัวทุกอย่างมันใช่ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีลูกม้าเชื่อว่าป๊าจะเข้าใจ
ใช่ใช่ เดี๋ยวป๊าจะมารับเราตอนที่เราจำอะไรไม่ได้แล้วหนูเดี๋ยวจังหวะที่แบบสมองหนูระเบิดปกเดี๋ยวใช่ปะแล้วเดี๋ยวภาพหนูตัดไปอ่ะเดี๋ยวจะมีตื่นขึ้นมาน่ะหนูเรียกคนนั้นมาป๊าได้เลย
เขา เขาจะมาเหรอ
ใช่ใช่หนูเรียกคนนั้นป๊าได้เลยนั่นแหละป๊าไอ้คน
หนูจะไม่ จะเจอเขาเลย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเขาน่ารัก
เนี่ยเวลาหนูเครียดอย่างเงี้ยป๊าอีกสองคนก็จะหายาแก้เครียดให้กับหนู
หนูไม่เครียดแล้วได้ ว้า
เวลาหนูโดนตำรวจจับอ่ะเขาก็จะพาหนูไปส่งที่ตู้ข้างนอกอ่ะนั่นแหละนั่นก็อีกคนหนึ่งเป็นป๊า
หนูไม่ทำงานน้ำหนูจะไม่ทำงานน้ำหนูจะเป็นเด็กดี
ทุกที่ที่หนูไปจะมีป๊าอยู่จำไว้
ใช่
ไม่ว่าหนูจะไปซื้อข้าวก็จะเป็นป๊าไปอาบน้ำก็จะมีป๊าอยู่หรือต่อ
ครอบครัวเราจะมีห้าคนลูก
ใช่ ถูก
มี5คนรวมป๊าด้วยก็จะเป็น
ใช่ ใช่ หนูสองคน
มีเพิ่มแค่ 1 คน
ป้าอีกหนึ่งคนม้าหนึ่งคนแล้วก็ป้าอีกสองคน
มันก็จะเป็น6ไม่ใช่เหรอม้า
อ้าวเกินเหรอ
ห้านะพี่นับไงก็ห้านะ
เออก็ห้านะ
5เหรอ1 2 3 4 5 6คน
หนูจะนับเกินสิ
อืม
หนูนับเกินหรือเปล่ามานับได้ 5 คน
ใช่
ก็มีหนู มีพี่เต้มีม้าเป็นสามมีป๊าเป็นสี่ก็เป็นสี่แล้วแล้วเพิ่มมาอีกคน
งั้นเพิ่มเป็น7เลยก็ได้กัน ดีไหม
<laughs> ไม่
ผมชอบเลขกลมๆสัก10
10ไหมเจ๊
โอ้โห
ใช่10 10เลขกลม
มาแต่งงานสัก10 รอบก็เดี๋ยวเปลี่ยนสถานที่เอ้ยรอบนี้เดี๋ยวว่าต้องไปจัดการแต่งงานเอาธีมอะไรดีวะนี่
ๆก็พี่จะสีฟ้า
มาไม่กลัวแฟนใหม่มาโดนจบโลเหรอครับ
เฮ้ยไม่จบหรอกว่าใครมาทำอะไรลูก
โอ้เขาเก่งจะตาย
เรารักกัน
ไม่ ใช่เหรอป๊าเก่งกว่าป๊ามีปากหลามแทงไม่หยุดเลย
นี่เขามีโอ้โหอาวุธสงครามอ่ะ
ฮะเขาสงคราม
เขาขับรถดำเนี่ยเขาอยู่ในน้ำแล้วตอนเนี้ยเขานั่งเรือดำน้ำอยู่ไม่รู้หรอ
เขาจะอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่นั่งเรือดำน้ำอยู่
ขึ้นมาตอนฝนตก
กบ น่าจะใช่กบ
<laughs>
ไม่เขาขับเรือดำน้ำอยู่พอฝนตกเขาจะขึ้นมาไงเพราะมันจะสภาพอากาศแปรปรวนเขาจะขึ้นมาพักในบ้านนี่ไง
อยู่มา8 ปีแล้วใช่ไหม
ไม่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 ใช่
อ้าวเหรอน่าจะจำผิด
นั่นแหละถ้าสมมติหนูไปทำข้าวก็จะเจอเขาเจอปลาอยู่ไปทุกที่อาจจะมีปลาเราจำไหม
ทุกที่ทุกเวลาลูก
ใส่เสื้อขาวชุดแดงใช่ไหม
อืม
คืออะไรวะ
ก็คุณลุงที่เรียกรถไงไปทุกที่
อะไร ไม่ใช่
ไม่ใช่
เลย
มาเราไม่ได้เอาคุณลุงคนนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้มันไม่เอาหรอกลูก
คนนี้แบบหุ่น firm แบบ smart หล่อปราดเปรียวทุกอย่าง
เออเหรอ
หล่อเท่าป้าเลย
ใช่ใช่
เท่าป้าเลย
ไม่มีใครหล่อไปกว่าป๊าแล้ว
ไม่หลอกกว่าเท่ากัน
เท่ากันเลย
ไม่ไม่ไม่มีใครหล่อเท่าป๊าหนูแล้วป๊าหนูหล่อที่สุดไม่ไม่ที่นี่ไม่มีใครหล่อเท่าป๊าหนูแล้วป๊าหนูหล่อที่สุดแล้วม้า
หล่อกว่า
เท่ากันลูก
ก็สวยที่สุด
เท่า
เท่ากัน
แล้ว
กันเท่ากัน
เท่ากันลูกเท่า
ไม่มีใครเท่าป๊าป๊าหล่อกว่า
เท่ากัน
เท่ากันถามพี่เต้ได้
ไม่เอา
เท่ากันพี่การันตีเลยพี่เจอมาแล้วงั้นพี่จะตกหลุมแบบไปรับเรียกเขาพ่อได้ไงล่ะ
เก่งคนนี้เก่งสองคนนี้เก่งเก่งมากเลย
ใคร เขาชื่ออะไรครับ
ใช่ ยืนหนึ่ง
ต่อยเก่งมากเป็นมาเฟียเลย
ใช่
ระดับมาเฟียเลยลูกป้าอยู่กับเขามาเชื่อได้เลยว่ายังไงก็จะช่วยกันสร้างอิทธิพลได้เดอะบอส3 คน
อืม
ขาวสุขุมนุ่มลึกมีความเป็นผู้นำสูงเชื่อม้า
ถูก
ว่าม้าดูคนไม่ผิดหรอก
สองคนได้เหรอ
อือหือ
อยากให้มีแค่ป๊า
ใช่ม้าก็มีแค่ป้าไงแต่เพิ่มมาอีก2 คน
อยากให้มีแค่ป๊าคนเดียว
ได้ดิของแบบมันถึงแบบมันเจอแล้วอ่ะมันมีมาแล้วอ่ะเขาต้องยอมรับในสิ่งที่มาตัดสินใจด้วยแบบเพราะมาเลือกแล้วไง
หนูคิดว่าไง
หนูไม่อยากให้มีแต่ถ้าม้าจะมีหนูก็ห้ามไม่ได้มันเป็นความสุขของม้า
โอเคได้
แต่ว่าหนูกลัวป๊าเสียใจ
ไม่เสียใจป้าไม่เสียใจเชื่อม้าดิยังไงก็ไม่เสียใจหรอก
หนูเป็นห่วงความรู้สึกป๊ามากเลย
ม้าก็เป็นห่วงม้าก็เลยหาเพื่อนมาอยู่ด้วยนี่ไง
อืมนะคะ
ใช่ไหมเต้
ใช่
ถ้าม้าไม่รักม้าจะไม่ทำแบบนี้เลย
ถูกนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่มาตัดสินใจละ
อืม หนูห้ามไม่ได้อะถ้าป๊ากับหมามีความสุขหนูก็จะมีความสุขครับ
โอเคเอาเป็นว่ามารอเล่น
Every day
อืม
ยาฮู ยา สงสารมันโกหก
ทำไมต้องโกหกด้วยหนูก็ถามเป็นห่วงป้าหนูก็ห่วงป้า
อ่ะ
หนูตกใจ
แล้วมาก็ท้องด้วย
อะ นี่โกหกหรือเปล่า
อันนี้เรื่องจริง
เห็นนิ้วพี่ไหม
เห็น
ลูกแฝด
ฮะ มาท้อง มากับป้าไปมีอะไรกันตอนไหนอะ
อย่า
อ้าว
แต่งงานไงถามอะไรแปลก
เดี๋ยวจะมีน้องแล้วเหรอ
ห้ามบอกป้านะ
ฮะ ไม่บอกป้าป้าจะบอกเลยเหรอ
อือหือ
ดีใจจัง
ลูกน้องผู้ชายน้องผู้หญิง อยากได้น้องผู้ชาย
ยังไม่รู้เพศหรอกเพิ่ง2 อาทิตย์3 อาทิตย์เอง
น้อง
โอ้ยเกินไป
มาท้องเหรอ
เกินเกินเกินเลยอะพี่ยังไม่ดีใจขนาดนั้น
ไม่น่า หนูอยากมีน้องอะหนูอยากมีน้องอะพี่เต้ไม่เลี้ยงหนูอะหนูจะได้เลี้ยงน้องอะ
เกี่ยวอะไรพี่ไม่เลี้ยงเราเลยไปเลี้ยงน้อง
แค่พี่เต้ไม่เลี้ยงหนูหนูก็เลยจะไปเลี้ยงน้องไงเดี๋ยวเลี้ยงน้องเอง
เขามีแม่นมอยู่แล้ว
ใครไม่หนูอะ
อยู่คนเดียวเลี้ยงแม้กระทั่งเราเลี้ยงแม้กระทั่งคนในแก๊ง มีอยู่คนเดียว
พี่ชีเหรอ
ใช่แม่นมประจำแก๊ง
หนูก็จะหนูช่วยพี่ชีเลี้ยงหนูอยากเลี้ยงน้อง
ถ้าผู้ชายเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
หนูช่วยเลี้ยง
ไม่
ไม่
พี่จะสอนน้องในแบบลูกผู้ชาย
ไม่
พี่จะไม่ให้มีผู้หญิงเข้ามาปนเลย
พี่จะสอนโหดแบบพี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
พี่ต้องสอนให้น้องมีความรักความอบอุ่นด้วย
ดูพี่กับน้องคุยกัน
มันเป็นเรื่องปกติของคนเราอยู่แล้วที่ต้องมีความรักแต่เรื่องความอ่อนโยนนั้นพี่จะสอนเอง
ไม่หนูอยากสอนความอ่อนโยน
ไม่เราก็ไปสอนน้องอีกคนนึงอาจจะได้ชายหญิงหรืออาจจะได้หญิงหญิงหรืออาจจะได้ชายชายก็ได้รอ
เถียงกันละ
แล้วถ้าเกิดได้ชายพี่ก็จะเลี้ยงคนเดียวเหรอ
ดู ใช่พี่เก่งอยู่แล้ว
ไม่เอาต้องแบ่งหนูเลี้ยงพี่
ไม่ใช่
แค่
เราเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน
ลูกอ่ะ
ไม่พี่เลี้ยงหนูยังไม่ได้เลย
อ๋อ
พี่เลี้ยงได้แต่เราเป็นผู้หญิง
เอ้ยทำไงวะเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันหนูก็เหมือนผู้ชาย
ไม่ได้ลูกกันแล้วอ่ะ
ตรงไหนเนี่ย
เหมือนทุกตรงเลย
หยุดทั้งคู่นั่นแหละ เฮ้ยยังไม่ออกมาเลย
ถูก